ไปไต่บันไดเซียนกับคุณรณกฤตกันต่อเลยดีกว่านะคะ วันนี้จะพาไปเรียนกราฟ หุ้นเรื่องของการเกิดโดจิแบบ Evening Star นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนแล้วก็จะใช้ช่วยตัดสินใจในการลงทุนได้อย่างไร ติดตามได้ในไต่บันไดเซียนกับคุณรณกฤตนะคะ ช่วงนี้ดิฉันธนวันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ ขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ช่วงไต่บันไดเซียนในวันนี้นั้น ผมยังคงมาแนะนำนักลงทุนในการวิเคราะห์หุ้นโดยใช้สัญญาณที่เราเรียกว่าโดจิในกราฟแท่งเทียน แต่วันนี้นั้นเราจะมาในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเราเรียกกันว่าการเกิด Evening Star คำว่า Evening Star ในที่นี้นั้นความหมายชัดเจนตรงตัวครับ คือหมายความว่า มีโอกาสที่ทำให้ท้องฟ้าที่เคยสว่างแบบ Morning Star นั้น กลายเป็นท้องฟ้าที่มืดครึ้มได้นั่นเอง เพราะการเกิด Evening Star เมื่อไหร่ก็ตามความหมายคือว่าจะทำให้หุ้นนั้นมีโอกาสปรับตัวลดลงครับ เรามาดูสัญญาณ Evening Star กันนะครับว่ารูปแบบกราฟนั้นจะเป็นอย่างไรครับ รูปแบบกราฟดังกล่าวนี้มีความชัดเจนครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาหุ้น กำลังปรับตัวสูงขึ้น และเกิดสัญญาณ กากบาทด้านบน หรือเราเรียกแบบนี้ว่าการเกิด Evening Star จะทำให้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวลดลงในเวลาต่อมา รูปกราฟนี้มีความชัดเจนครับ เกิดกากบาทด้านบน หลังจากนั้นราคาหุ้นปรับตัวลดลงครับ และเมื่อเวลาผ่านไปรูปแบบกราฟนี้ดูนะครับ ราคาหุ้นปรับตัวสูงขึ้น เกิดสัญญาณโดจิ หลังจากนั้นปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง นี่ก็เป็น Evening Star แบบนี้เช่นกันครับ เรามาดูรูปอีกรูปหนึ่งนะครับ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น นี่คือการเกิด Evening Star ของราคาหุ้น และใช้เวลาประมาณ 1-2 วันนะครับ หลังจากนั้นมีการปรับตัวลดลง เพราะฉะนั้นการเกิด Evening Star นั้นเป็นการเตือนเราเหมือนกันว่า ให้ระวังราคาหุ้นจะมีการ ปรับตัวลดลงในระยะเวลาต่อมา นักลงทุนครับ การเกิด Evening Star นั้นมีความชัดเจนทั้งชื่อและเครื่องหมายเลยทีเดียวทำให้ราคาหุ้นนั้นสามารถจะปรับตัวลดลงและทำความเข้าใจได้ค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับ การเกิดโดจิต่างๆนั้นมีข้อสังเกตก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดโดจิ หลายๆอันซ้อนกัน ให้นักลงทุนระมัดระวังครับว่า ตลาดหรือราคาหุ้นนั้นมีความไม่แน่นอน ให้เราหลีกเลี่ยงออกมาก่อน เรามาดูรูปแบบนี้นะครับว่าการเกิดโดจิซ้อนๆกันนั้นเป็นอย่างไรครับ รูปแบบนี้นะครับเห็นชัดเจนครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาหุ้นเกิดสัญญาณคล้ายๆโดจิ หลายๆอันหลายๆวันต่อเนื่องกัน ให้เราหลีกเลี่ยงออกมาก่อนครับ เพราะว่าทิศทางตลาดไม่มีความชัดเจน รูปแบบนี้ชัดเจนนะครับ เกิดโดจิซ้อนกันหลายๆอัน เกิดโดจิซ้อนกันหลายๆอันทำให้ทิศทางราคานั้น ขาดความชัดเจนนักลงทุนไม่ควรจะเข้าไปลงทุนจนกว่าจะมีความชัดเจนในทิศทางของราคาหุ้น เห็นไหมครับการเกิดโดจินั้นช่วยเราหลายๆอย่างให้เราสามารถที่จะตัดสินใจซื้อหรือขายได้หรือรอได้ และนักลงทุนครับ การเกิดโดจิ Evening Star นั้นสามารถใช้ในการลงทุนสินทรัพย์ประเภทอื่นด้วย ในคราวที่แล้วนั้นผมพูดถึงโดจิ Morning Star ลงทุนในราคาน้ำมันคราวนี้เรามาดูนะครับว่าโดจิ Evening Star นั้นเราสามารถจะลงทุนกับอะไรได้อีกอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันครับ อันนี้คือ การวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคโดยใช้โดจิกับการวิเคราะห์ราคาทองแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าราคาทองที่ปรับตัวสูงขึ้น และเมื่อเกิดโดจิ Evening Star ราคาทองปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญและมีความชัดเจน นักลงทุนครับเห็นไหมครับว่าการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคโดยใช้ candlestick นั้นใช้ได้กับทุกอย่างที่เป็นกราฟไม่ว่าจะเป็นราคาหุ้น หรือราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหลายแหล่ สามารถใช้ได้หมดครับนี่คือความสำคัญของการเกิดโดจิ ในคราวหน้าครับผมจะมาแนะนำว่า กราฟแท่งเทียนนั้นมีสัญญาณอะไรเพิ่มเติมให้เราได้เรียนรู้กันครับ